เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับผมไปเอามาเริ่มลุยกันเลยครับผมวันนี้ผมจะมาทำนี่ครับผมผัดกะเพราไข่หมึก คลุกข้าวครับผมมาเอามาเริ่มกันเลยครับผม เอามาตำพริกก่อนเลยครับผม พริกเลย นี่ก็เป็นเมนูบ้านๆครับผมธรรมดาธรรมดาครับผมแต่เป็นไข่หมึกนะครับผมเนาะนี่ครับผม ใส่เผ็ดๆครับผมนี่ครับผม ใส่น้ำมันลงไปนะครับผม เราต้องคั่วพริกคั่วหอมก่อนนะครับผม น้ำมันลงไปครับผม หอมครับผม ไปแล้วครับผม ผัดให้มันหอมๆนะครับผม พริกก็หอมนะครับผม ต่อไปครับผม ไข่หมึกครับผมหมึกว่าหมึกไข่ครับผมดูครับ โอ้โห ใหญ่มากๆครับผม ต่อไปเลยครับผม ต่อไปเลยครับผมนี่ครับ ผัดจนหอมนะครับผมพวก หมึก สุกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาใส่ นี่ครับผมเครื่องปรุงนะต่างๆครับผม เดี๋ยวเรารอผัด ไข่ปลาหมึกสุกครับผมเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันต่อไปเลยครับผม ครับผมต่อไปครับผมเรารอไข่หมึกสุกแล้วครับผมเรามาซอยนี้ครับผม ถั่วครับผม เพื่อมาใส่ผัดกะเพรานะครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม ผัดเข้าไปครับผม เติมน้ำเล็กน้อยครับผม ต่อไปครับผม ซีอิ๊วดำครับผม เล็กน้อยครับผม ต่อไปครับผมซีอิ๊วขาวต่อไปครับผมแบบปรุงรสนะครับผม ต่อไปครับผมซอสหอยครับผม ครับผมคนแล้วครับผม หอมมากๆก็ฟิวนะครับ ครับผม ไข่หมึกผัดกะเพราคลุกเคล้าครับผม เดี๋ยวเราใช้ปรุงเสร็จแล้วครับผมเอาเข้ามาคลุกกันเลยครับผมต่อไปครับผม เอาหมกปรุงรสกันเลยครับผมน้ำตาลครับผม รสดีครับผมแป้งหวานครับผม ผัดไทยครับผมเอาผัดไทยวะพริกไทยครับผม ต่อไปครับผม รสดีครับผม ไปเลย แป้งหวานครับผมหรือว่าผงชูรสครับผมกับหมอของว่าแป้งหวานเนาะ ใส่ลงไปครับผมเพื่อความนัวครับผม น้ำตาลทรายแดงครับผม ไปแล้วครับผม พริกไทยเลยพริกไทยครับผม ไปเลย คลุกเคล้าแล้วครับผม หอมมากก็คือ ต่อไปครับผม ผัดกะเพราครับผม นี่เป็นผัดกะเพราใบผัดกะเพราขาวนะครับผมมีสีขาวกับ สีดำสีแดงนะครับผมเนาะผัดกะเพรานะครับผม นี่ครับผมใส่ลงไปเลย เอาครับผม หอมมากๆครับผม ชิมครับผม อืม สุดยอดครับผม สุดท้ายและท้ายสุดครับผม ข้าวครับผม ข้าวใส่ลงไปแล้วครับผมเหมือนเราทำข้าวผัดครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม อืม นี่ครับผมผัดกะเพรา ไข่หมึกคลุกข้าวครับผม อืม กำยากหน่อยครับผม ผมด้ามกำครับ เอาคลุกครับผม ส่วนผสมที่เราปรุงนะครับผม มันจะซึมซับมาในเม็ดข้าวแล้วครับผม ทำให้อร่อยครับ ร้อนครับผม โอ้โห เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผม มา เอามากินกันเลยครับผม มา ไปกินร้านกินข้าวครับผม กะเพราซอสปลามากินกันครับผม นี่ครับผม ผัดกะเพราไข่หมึกคลุกข้าวครับผม แบบเอ๋ซ่าครับผม สามารถทำไปเป็นอาหารตามสั่งได้ครับผม มา อื่นครับผม คุณเจ้าตี้ครับผม ครับผม เจ้าตี้กินข้าวเด้อ มา ฟูๆ ครับผม มา กินข้าวกันครับพี่ทุกท่าน มา นี่ทุกท่าน ลุยครับผม ใส่พริกไทยเด็ดนะครับผม หอมๆ มาครับผม เยอะมากๆ ครับผม หรือว่าปล่อยเต้าเคียงแล้วครับผม มา ลุยครับผม โอ้ ไข่หมึกครับผม อีกะ ลำขนาดครับผม สุดยอด ไข่หมึกนุ่มมากๆ บ่แข็งก่อน บ่แข็งเกินไปครับผมเนาะ มีความนุ่มเนาะ สุดยอดครับผม ตั้งตี้บอกว่าไปทอดก่อนนะครับผม เพราะว่าไปลวกครับผม นี่ผมมาป้องครับผม ทีเดียวแล้วครับผม เหมาะ สามารถไปทำเป็นอาหารตามสั่งได้ครับผม เอามาทำได้ครับผม อร่อย เมนูนะครับผม ผัดกะเพราไข่หมึกคลุกข้าวครับผม อืม มันมีไข่ดาวมากครับ ลาวาครับ สุดยอด มีความเผ็ดของพริกขี้หนู แล้วก็ ใบผักกะเพราครับผม โอ้โห ยอดแซ่บ อืม อืมเต่านี่ก็ฮ้อนครับผม อืม อืมข้าวก็ฮ้อน ไฟก็ฮ้อนครับผม อร่อยก็อร่อย อืม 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 ร้อนโอ้โห อืม อืม เต็มปากเลยครับผมโอ้โห ไข่หมึก อืม อืม ดูครับผม ไข่หมึกครับผมสุดยอดครับผม ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งครับผม เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับผมในคลิปนี้ครับผม ผัดกะเพราไข่หมึกคลุกข้าวครับผมสูตรของเอ๋ซ่านะครับผมสามารถไปทำเป็นเมนูตามสั่งได้นะครับผมรับรองว่าอร่อยครับผม ในคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมขอกินข้าวครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ สุดยอดครับผม